เคยสงสัยไหมครับว่าเวลาเราไปเรียนกับที่ปรึกษาระดับโลกกูรูระดับประเทศ ผู้บริหารที่ประสบความสำเร็จจากการดำเนินธุรกิจของตัวเอง และนำมาแชร์ให้เราเกิดแรงบันดาลใจ เราเกิดความตั้งใจและมุ่งมั่นที่จะพัฒนาองค์กรของเรา แต่สิ่งที่ยังไปไม่ถึงไหน องค์กรหลาย ๆ ที่ที่ผมไปเป็นที่ปรึกษาเอง ก็เจอผลกระทบเดียวกันก็คือ ไม่มีเครื่องมือหรือไม่มีคู่มือและเอกสารที่จะนำไปใช้จริง ๆ เช่น ถ้าวันนี้บอกว่าจะต้องให้พนักงานหนึ่งคนมาเซ็นสัญญาจ้าง ไอ้สัญญาจ้างเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไง ใครจะต้องทำแบบประเมินทดลองงานจะประเมินแบบไหนใบ โอ ที ต้องเขียนยังไง การลางานต้องทำอย่างไร เอกสารพวกนี้ใครจะเป็นคนทำอย่าว่าแต่เอกสารเลยครับ แม้แต่เปิดคอมพิวเตอร์ใช้รูปแบบของเอกสารที่เป็น Excel หรือ Microsoft Word ก็ยังยากที่จะเป็น แล้วจะให้ไป create แบบฟอร์มที่มันชัดเจนที่องค์กรระดับโลกเขาใช้กัน จะทำยังไง วันนี้ผมมีคู่มือเอกสารต่างๆ ที่ตกผลึกมาจากการใช้งานจริงกับลูกค้าที่ผมเป็นที่ปรึกษากว่า เจ็ดสิบ บริษัท พัฒนาแล้วตกผลึกแล้ว จนมากลายเป็นเอกสารที่พร้อมใช้งานจริง ๆ ที่อยู่ในรูปแบบของไฟล์ Excel และ Microsoft Word ไม่ว่าจะเป็นสัญญาจ้างงาน ใบสมัครงาน แบบทดลองการปฏิบัติงานในช่วงทดลองงาน และแบบประเมินในช่วงปลายปี ที่เอาไปปรับใช้ในเรื่องของการปรับเงินเดือนประจำปี และการจ่ายโบนัส รวมไปถึงขาดลามาสายใบลางาน การลงโทษพนักงาน พวกนี้มีให้หมดนะครับ และเอาไปพร้อมใช้จริงๆ เอาไปปรับใช้ได้เลย วันนี้พิเศษครับ เรื่องของการบริหารจัดการของคน เรามีให้ตั้งแต่กระบวนการตั้งแต่รับเข้ามา จนถึงอยู่กับเราเกษียณและลาออกไป และยังมีเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการองค์กร ไม่ว่าจะเป็นบันทึกการประชุม รูปแบบการดำเนินกระบวนการติดตามผลผ่านรายงานต่างๆ รายงานไม่ว่าจะเป็นรายงานประจำสัปดาห์ รายงานประจำเดือน และรายงานประจำปี รวมถึงการวางแผนและคู่มือการพัฒนาองค์กรในรูปแบบที่เรียกว่าการสร้างค่านิยมองค์กรจนถึงวัฒนธรรมต่างๆ ที่จะผนึกให้คนในองค์กรได้พัฒนาร่วมกันในทีม รวมถึงกรณีศึกษาและคู่มือที่ผมใช้สอนที่มาอยู่ในรูปแบบของ อีบุ๊ก ตัวนี้จะช่วยให้เราได้เปิดดูคู่มือว่าเอกสารต่างๆ ที่ผมได้กล่าวถึงหน้าตามันเป็นอย่างไร และสามารถนำไปใช้ได้เลย วันนี้ถ้าท่านสนใจคอมเมนต์ด้านล่างนี้ว่าสนใจ จากนั้นจะมีทีมงานติดต่อไปแล้วพบกันครับ สวัสดีครับ